ป้าน้อยปาท่องโก๋เจ้าเก่า ปาท่องโก๋4ตัว10 บาทซาลาเปา4ตัว10 บาทน้ำเต้าหู้ถุงละ10 บาทนมข้นกระปุกละ10 บาท
จะมี น้ำเต้าหู้ด้วยน้ำเต้าหู้หมด
แล้วก็โทรศัพท์มาได้ด้วยนะถามก่อนนะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะหยุดนะ โทรตามนี้เลยครับทุกคน 0865119587 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านป้าน้อยปาท่องโก๋รังสิตค่ะ 40 ปีแล้วค่ะ ก็จะมีปาท่องโก๋ซาลาเปา น้ำเต้าหู้ แล้วก็นมข้นค่ะ ขายทุกวันค่ะ ทั้ง 7 วันเลย
7 วันเลย
ค่ะ แล้วก็ขายตั้งแต่ประมาณ เปิดร้านประมาณตี 5:30อะค่ะ จนถึงประมาณ 2 โมงครึ่ง 9 โมงเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ อยู่รังสิตค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเมเจอร์เลยค่ะ สะพานลอยเมเจอร์รังสิต
ครับไม่เป็นไรแถมไปแถมไปครึ่งตัว
ได้ค่ะ <laughs>
20สองถุง
แถมด้วยแถมด้วย
แถมด้วยพูดเล่นพูดเล่น
ค่ะ
ซาลาเปาครับ
ซาลาเปาครับซาลาเปา
ค่ะซาลาเปาค่ะ นี่ปาท่องโก๋ค่ะ
น้ำเต้าหู้หมดแล้วนะครับ
แป้งเดียวกันไหมคะ
คนละอย่างครับซาลาเปาจะออกหวานออกหวาน
เออ
ปาท่องโก๋จะออกเค็มนิด
ครับ หมอนัดครับหมอนัด
ขอบคุณค่ะ ปาท่องโก๋กับซาลาเปา4ตัว10 บาทค่ะ น้ำเต้าหู้ถุงละ10 บาทค่ะ นมข้นกล่องละ10 บาทค่ะ <laughs>
โรงเรียนปิด ครับครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกจ้ะ
คนจำได้ปะ
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยอยู่นี่
ขอให้เจ๊ก่อนไปโรงพยาบาลหน่อยนะครับ
อันนั้นขายก่อนเลยลูก
ไปโรงพยาบาลหน่อย
ค่ะ
ขอมาขอถ่ายครับขอมาขอถ่าย ครับครับขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณค่ะ
ลูกชายแกจะขับรถมาแล้วแกก็อยู่ข้างบนรถนั่นแหละ จึงเห็นแกลงมานี่แหละยังได้บอกอ่ะถ้าถามว่ารถเจ๊ลงมาไหวเหรอ ไหว แกไปทำขาทำอะไรชายก็ไปขายของส่งนอกแล้วรวยใช่ไหม
อันนั้นตัวนั้นลงมาลูกขาวอยู่ ตัวเล็ก
แม่ตอนผัวอยู่โตก็ต้องตลาด ล้มแชร์ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ทานข้าวยัง
ครับนี่ผมก็นาน เนี่ยผมยาวเนี่ย ครับ ตรงนี้หมอนัดครับ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นะเอามีเป้ามีเป้ามี อันนี้ลงมาแค่นั้นลงโน้นอ่ะลงเนี่ยเออลงมา
ไอ้เขาจับเขาขาวให้เขานี่ไง
อ๋อ หมูหลาน แล้วโรงเรียน
เต้าหู้หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วสิ เหลือแล้วปลาเหลือแล้วปลาก็ซาเปา
วันหนึ่งวันหนึ่ง
ครับ วันหนึ่ง
เนี่ยมาหนูลืม พรุ่งนี้ไม่
วันเดียวครับวันเดียวครับ
อยู่วันเดียวค่ะ แม่ไปหาหมอ
ตัวครับลงครับ